ฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2022 รอบคัดเลือกรอบแบ่งกลุ่มที่ประเทศอุซเบกิสถานประจำวันที่ 14 มิถุนายน 2565 นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มสาย 4 ทีมชาติไทยพบทีมชาติอุซเบกิสถานที่สนามมาซากีสเตเดียม เริ่มเกมในครึ่งแรกทีมชาติอุซเบกิสถานเป็นฝ่ายเปิดเกมบุกเข้าใส่ตั้งแต่เริ่มเกมจนนาทีที่ 8 ทีมชาติอุซเบกิสถานมาได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะที่เอลเดอร์ โชโมรูดอฟขึ้นนำทีมชาติไทย 1-0 ต่อมานาทีที่ 23 เอลเดอร์ โชมูรูดอฟทำประตูให้ทีมชาติอุซเบกิสถานออกนำทีมชาติไทยเป็น 2-0 จบเกมทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติอุซเบกิสถาน 0-2 กอดคอกันไปเล่นรอบสุดท้ายของเอเชียนคัพต่อไป โปรแกรมต่อไปทีมชาติไทยจะเข้าไปรอแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายระหว่างวันที่ 16 มิถุนายน ถึง 16 กรกฎาคม 2566 ต่อไป